สวัสดีครับลูกค้าวันนี้พาลูกค้านะครับมาพบกับร้านสะดวกซัก Family Pro Laundry ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนวัดโพนะครับตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ริมถนนตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน PT นะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับเรามีอยู่ 5 เครื่องซัก 5 เครื่องอบ มีทุกรุ่นนะครับมีตั้งแต่ 11 กิโล 14 กิโล 18 กิโลแล้วก็ 28 กิโลนะครับที่ร้านเนี่ยมีความสะอาดแล้วก็สะดวกสบายในการจอดรถนะครับมาจอดหน้าร้านแล้วก็สามารถที่จะ ช่วงเช้าเนี่ยมาฝากคนดูแลร้านนะครับแม่บ้านคอยรับฝากซักผ้าอบผ้าและพับผ้าให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับที่จอดรถด้านหน้าเนี่ยจะจอดได้อยู่ติดริมถนนก็จริงความสะดวกสบายเนี่ยก็คือในเรื่องของการจอดรถถ้าติดปัญหาในฝั่งนี้นะครับจอดรถไม่ได้ข้ามฝั่งไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน PT ชั่วคราวได้นะครับแล้วก็จอดแบบเรียบร้อยนะครับประมาณนี้แล้วก็อยากให้ลูกค้านะครับที่อยู่ที่ถนนวัดโพนะครับ ตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์นะครับลองมาใช้บริการร้านสะดวกซัก Family Pro ของเราดูนะครับที่นี่นะครับเรามีเครื่องใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับมีตั้งแต่ 11 กิโล 14 กิโล 18 กิโลแล้วก็ 28 กิโลนะครับแล้วก็เครื่องอบผ้าของเรานะครับก็จะมีรองรับลูกค้ามี 18 กิโลแล้วก็ 28 กิโลนี่คือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับลูกค้าที่เป็น ทั่วไปนะครับจะซักผ้าห่มผ้านวมหรือว่ากลุ่มโรงแรมกลุ่มรีสอร์ทต่างๆนะครับแล้วก็ร้านซักแห้งที่ไม่มีพื้นที่ในการตากผ้านะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการเครื่องอบผ้าที่สุราษฎร์ตรงถนนวัดโพนี้ได้นะครับแล้วก็ Family Pro ของเราเนี่ยรองรับในส่วนของลูกค้านะครับกรณีมีเสื้อผ้าเนี่ยหลายขนาดหลาย ตะกร้านะครับก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กก็คือ 11 กิโล 11 กิโลนี่ก็คือซักได้ 1 ตะกร้าใหญ่ๆนะครับซักได้นะครับแล้วก็ 14 กิโล 18 กิโลแล้วก็ 28 กิโลก็คือสามารถซักผ้าห่มผ้านวม topper นะครับหนาประมาณ 3 นิ้ว กว้างประมาณ 6 ฟุตนะครับก็สามารถที่จะซักเครื่องซักผ้า 28 กิโลของ Family Pro เราได้แล้วก็อบผ้าที่ 28 กิโลนะครับทีนี้ที่ร้านนะครับยังมีความสะดวกสบายเพิ่มเติมในเรื่องของการ QR code นะครับกรณีลูกค้าไม่ได้มีเงินสดมานะครับมีเงินในบัญชีแต่อยากซักผ้านะครับก็สามารถที่จะสแกนจ่ายผ่าน QR code ของทางบริษัทได้นะครับทางร้านเขาก็ต้องมีรองรับลูกค้าในทุกๆเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักเครื่องอบผ้านะครับแล้วก็กรณีลูกค้ามีแบงค์มาอยากจะแลกเหรียญเรามีตู้แลกเหรียญให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่ครับมีถึง 2 เครื่องด้วยกันนะครับก็เป็นสแตนเลส304 เหมือนกันแล้วก็ การแลกเหรียญในลูกค้าก็หายห่วงได้นะครับก็เรามีเหรียญรองรับให้ลูกค้าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อาจจะมีเหรียญโทเค็นปนกับเหรียญ10 บ้างลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะแยกเหรียญแล้วก็เอาไปใช้ด้านนอกต่อได้นะครับแล้วก็มีตู้ขายน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับคอยบริการลูกค้าที่ไม่ได้เตรียมน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มมานะครับก็สามารถซื้อได้นะครับที่นี่ราคาถูกนะครับ2ซองเพียง10 บาทเท่านั้นลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับแล้วก็ที่ร้านนะครับยังมีความสะอาดในหลายรูปแบบก็คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะดูแลร้านเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับกล่องน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับมีการทำความสะอาดอย่าง ทุกวันนะครับทั้งเช้าและเย็นนะครับแล้วก็ดูแลเครื่องนะครับอย่างดีเลยเห็นไหมครับเครื่องเราเป็นสแตนเลส304 เงานะครับแล้วก็มีความแข็งแรงคงทนแล้วก็ด้านในนะครับมีความสะอาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็มีการทำความสะอาดตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับหลายรอบด้วยกันเห็นไหมครับถังใหญ่นะฮะ ทั้งนี้นะครับเรายังมีคู่มือวิธีการใช้งาน QR code นะครับกรณีลูกค้าเนี่ย ใช้งานไม่เป็นนะครับสามารถที่จะดูคู่มือทางร้านเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้ QR code คู่มือการซักผ้านะครับการอบผ้าก็จะอยู่ที่หน้าเครื่องอบผ้าด้านบนนะครับแล้วก็มีป้ายราคาแนะนำนะครับที่นี่ราคาซักผ้าเริ่มต้นเนี่ยถูกมากนะครับ40 บาท เป็นน้ำเย็นนะครับตั้งแต่ 11 กิโล40 50 60 ไม่แพงนะครับอบผ้านี่เริ่มต้นที่ 50 รวมกันนะครับ100 บาทซักผ้าอบแห้ง เรียบร้อยหมดเลยนะครับถูกมากนะฮะแล้วก็อยากเชิญชวนนะครับลูกค้าที่อยู่ถนนวัดโพนะครับ ตำบลมะขามเตี้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาใช้บริการที่ร้านสะดวกซัก Family Pro Laundry นะครับตั้งอยู่ริมถนนนะครับฝั่งตรงข้ามปั๊ม PT นะครับแล้วก็กรณีลูกค้าเนี่ยติดปัญหาการใช้งานต่างๆ หรือว่าเครื่องขัดข้องสามารถติดต่อเข้าไปที่ call center นะครับของทางบริษัท เราบริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับลูกค้าสามารถโทรเข้าไปติดต่อได้ แล้วก็แจ้งเรื่องปัญหาต่างๆ แล้วก็ทาง call center จะช่วยแก้ไขให้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ อยากเชิญชวนนะครับลูกค้าทุกท่านที่อยู่ละแวกแถวนี้นะครับจังหวัดสุราษฎร์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่นะครับเป็นร้านชื่อซักอบ Family Pro Laundry นะครับอยู่ริมถนนวัดโพนะครับติดกับวัดโพซอย 15 ตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับลองมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากนะครับ